อ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับโอ้โห เพิ่งถึงนะครับนี่อันนี้คันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าสวยนี่คันนี้ไหมสวยจริงสวยจริง
แต่ว่ามีแต่ว่ามีมีคู่มั่นแล้ว
เดี๋ยว มีคู่มั่นแล้ว
ครับ
อีกแล้วมีคู่มั่นอีกแล้วครับเสียดายมากเลยครับ สวยจริงครับ ลำปางโอ้โหนี่ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ ปกติหมดเลยครับ
เก่านี้ด้วย
ภาษีหกเก้า ฮะกระเป๋านี่ กระเป๋าจุกอ่ะ ฮะ
นี่ไม่ได้อย่าง
อ่าทวงโลนะครับ แสดงว่าเดิมๆใช่ไหมสีนี้เขาเขาทำไหมยังทำแล้วนะ สีนี้ทำแล้วนะครับ แต่ว่าโครงอะไรทุกอย่างนี่เดิมๆหมดเลยครับ เดิมๆนะถ่วงล้อก็ยังมีครับนี่ฮะนี่ฮะถ่วงล้อครับ ถ่วงล้อก็ยังมีครับ
รถมีคู่มั่นแล้วแต่ว่ายังไม่มีคู่มั่นเลย
อ๋อรถมีคู่มั่นแล้วแต่ว่าเจ้าของรถยังไม่มีคู่มั่น
ไม่มีคู่มั่นนี่
อ่านี่นี่ จองได้ไหมจองได้ไหม จองได้นะ <laughs> จองได้ สวยจริงๆครับคันนี้ครับ ดูฮะ ภาพเดิมๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆตองลุง เอาไหมพี่ดีกอแกดีกอแก เดี๋ยวเรามาดูชัดๆเลยนะครับเอาลงแล้วนะครับเอาลงแล้ว โอ้นี่ครับลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้วนะครับสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ครับ อือหือสวยจริงครับสวยจริง ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยว โอ้โห โอ้โหนี่นี่นี่ทดลองก่อนทดลองก่อน คันที่แล้วว่าสวยแล้วนะครับคันนี้สวยกว่า นะครับสวยกว่าครับ ยังมีรุ่นสวยกว่านี้อีกเหรอโอ้โห เอาเอาลองสตาร์ทดูครับ อ่าสตาร์ทแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับ สุดยอดมากเลย เปิดไฟเปิดไฟ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว นี่ครับ แสดงว่าเครื่องเดิมๆ
เครื่องเครื่องเดิมๆเสื้อไม่เคยคว้าน
เสื้อไม่เคยคว้าน
ถ้าใครได้คันนี้โชคดีมากๆอ่า
โชคดีมากเลยใช่ไหม
ค่าเสื้ออย่างเดียวเดิมๆนี่มันก็หลายบาทเลย
หลายตังค์แล้วใช่ไหมเฉพาะเสื้ออย่างเดียวนะ
เสื้ออย่างเดียว
ของเดิมๆดังแหวนนิดหน่อยนะ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับคันนี้สวยจริงๆครับ เอาละครับมีเล่มเรียบร้อยเลยนะครับภาษีหกเก้าชุดโอนครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำการโอนนะครับ โอนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยก็ เสร็จนะครับถือว่าจบถือว่าเสร็จนะครับเนี่ยจากลำปางมาอยู่มาถึงนราธิวาสเลยนะครับ
วัวเหนียวเลยช่วงนี้
รุ่นเจ็ดปีเก้าห้า
อืม
ใช่ไหม
อืม
นี่รุ่นเจ็ดปีเก้าห้านะครับปีเก้าห้าอ่าทีนี้ก็แน่ชัดเลยนะครับว่ากี่ปีนะครับ
เก้าห้า
นี่รุ่นนี้อายุกี่ปีนะครับ ปีเก้าห้าก็ สามสิบ สามสิบปี นะสามสิบปีนะครับ สามสิบปีทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะ นี่แม้กระทั่งในเมื่อกี้ถ่วงล้ออยู่ไหนนี่ฮะถ่วงล้อก็ยังมีอยู่เลยครับนี่ถ่วงล้อครับ
เดี๋ยวนะลากุนบีบมันบีบด้วยเหรอ
นี่เรามาดูกลางวันครับครับนี่สวยจริงๆนะครับ เนี่ยสวยจริงๆครับนี่เรามาดูกลางวันนะครับ ภาษีหกเก้านะครับภาษีหกเก้านะครับ จากลำปางเลยนะครับนี่เดิมๆก็ลำปางนะครับมีชุดโอนมีเล่มเรียบร้อยนะครับ สวยมาก ใครได้ไปก็โชคดีนะครับคันนี้ โชคดีมากๆเลยนะครับเดิมๆนะครับ เสื้อยังไม่คว้านนะ ยังไม่คว้านนะครับเนี่ยโอ้โห อาร์ เอ็ก แซด นะครับ รุ่นเจ็ดปีเก้าห้านะครับนี่รุ่นเจ็ดปีเก้าห้าครับ สวยมาก